การแกล้งคนโดยใช้เพชร
สวัสดีครับผมเจอมิสเตอร์โทโรโรเดี๋ยวต้องแกล้งคนก่อน เดี๋ยว ปิดไว้ อย่าต้องเนียนๆ
เฮ้แปลกๆนะเนี่ยเราขุดดิโอเคไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆด้วยแต่เอ๊ะโอ้เพชรนี่หว่า ได้มาหลายก้อนเฮ้ย จะเกิดขึ้นไม่
เอ๊ะ
เฮ้ยอย่านะอย่า จิบหายเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวกูเดี๋ยวกูหาที่ขุดก่อน ขั้นต่อไป
สร้างบ้านก่อน เปิดประตูเปิดยังไงนะ
สร้าง ก็เริ่มสวยดีนี่ จึ๊บจึ๊บ
เปิดปิด เปิดไม่สวยนี่
วางอีกด้าน เค ประตู เรียบร้อยแล้วครับ เอาละไปดีกว่าไปหาของก่อนดีกว่า
ไอ้ มันไปแล้วนี่ว่า เฮ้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 ได้เวลามิสเตอร์โทโรโรออกลองแล้ว อย่าเปลี่ยนเดี๋ยว นั่นแหละก็เปลี่ยนของแป๊บ นั่นแหละใช่เลย นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเนียนต่อ มันเปิดยังไงนะ เดี๋ยวจะเฮ้ยโอ้โหจิบหายแล้ว ไม่ พิมพ์ป้าย โทโรโล โอเคเดี๋ยวไอ้ อี ฟรีไดมอนด์
โอ้ฟรีไดมอนด์เย่ไปกันเลย ฟรีอ่ะจิบหายอ่ะ ฟรีเฮาส์ เฮ้มันสวยยังเนี่ย ประตูเย่เย่
เดี๋ยวมันต้องการแกล้งขุดดินก่อน ขุดดิน ดินนี่ใช้สเปด ขุดดิน แฮ่ โอเคประมาณนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวกูลือแป๊บ อย่างงี้สิถึงจะสวยเดี๋ยวเนี่ยพลาด กูสร้างบ้านไม่เป็นสร้างเมื่อไหร่กันกูสร้างบ้านเป็นสร้างที่ไหน จึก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 นั่นแหละ เอกูคือมิสเตอร์โทโรโล นั่นแหละ เดี๋ยว นั่นแหละ ใครมาช่วยหน่อย อาจจะนานหน่อยก็ได้นะครับ <laughs> สร้างไว้นี่วางถุงน้ำคร่ำถุงน้ำคร่ำ วางบล็อกจึกจึกจึกเป็นจกอกจุกเกิน อยู่ตรงนี้แหละ ปักไฟ โอเค เค ปักไฟเขียนป้ายแป๊บ นี่ บ้านฟรีเว้ย <laughs> อุ๊ซอมบี้โผล่มา จะ เฮ้ย เดี๋ยวกูพิมพ์แป๊บ What เฮ้ย ดีจริงอ่ะแล้วมันใครน่ะ ต่อไปการ AFK เฮ้เฮ้เฮ้มัน
AKO ใช่ไหม
ได้ <laughs> เดี๋ยว เราต้องการแก้มันเฮ้ยจะเมื่อกี้กูเห็นอะไรแบบ <laughs> จมน้ำตายนี่แหละดีที่สุดแล้ว โอ้ ฮ่าฮ่าถ้าขายได้ก็ดีนะครับขอบคุณครับ